สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องพระเหรียญสายภูพานนะครับช่องที่จะนำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทย นะครับไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่พระเกจิชื่อดังต่างๆนะครับ ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับวันนี้นะครับ เป็นพระ สายอีสานบ้างนะครับเป็นพระเก่านะครับวันนี้เป็นพระเก่านะครับวันนี้เป็นหลังจากที่ ในช่วงที่ผ่านมานะครับทำพระใหม่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับวันนี้พอดีไปได้พระเก่ามาหนึ่งองค์นะครับที่ถือว่าผมก็ตามหามานานพอสมควรนะครับพระรุ่นนี้นะครับเพราะถือว่าเป็นพระรุ่นที่ มีพิธีดีนะครับพิธีการปลุกเสกดีมากแล้วก็เป็นพระเก่าที่น่าเก็บสะสมนะครับก็คือเหรียญของพระธาตุพนมนะครับพระธาตุพนมก็ตั้งอยู่ที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับเป็นพระธาตุที่ถือว่าได้รับการเคารพนะครับจากพี่น้องชาวไทยชาวลาวแล้วก็ทั่วภาคอีสานนะครับซึ่งในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับก็จะมีงานนมัสการพระธาตุพนมก็ช่วงนี้ก็ดูข่าวอยู่นะว่าไม่รู้ว่าจะจัดได้ไหมนะครับเพราะว่าในช่วงของสถานการณ์โควิดเนาะ ก็รอดูนะครับถ้าใครมีหรือใครมีโอกาสนะครับมาเที่ยวทางโซนอีสานนะเพราะว่า FC ของช่องพระเหรียญสายภูพานน่าจะมีหลายๆภาคเลยนะครับใครที่มีโอกาสได้มาเที่ยวพระธาตุพนมนะครับก็กราบหลวงพ่อกราบพระได้นะครับกราบพระธาตุพนมได้นะครับก็อยู่ไปทางโซนทิศใต้นะครับจะอยู่ติดๆกับมุกดาหารนะครับเผื่อใครมาทางนี้เนาะเผื่อใครมาเที่ยวทางมุกดาหารนะครับก็จะห่างจากมุกดาหารประมาณ 40-50 กิโลนะครับถึงนี้ก็ห่างจากตัวเมืองประมาณ 30-40 กิโลประมาณช่วงนี้นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับวันนี้พามาชมเหรียญเนาะเป็นเหรียญพระธาตุพนมนะครับเป็นเหรียญพระราชพิธีบรรจุนะครับพระบรมสารีริกธาตุปี2520นะครับโอ้โหนะ2520นะครับเหรียญรุ่นนี้อันนี้เป็นรูปของคนอื่นนะครับขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยนะครับวันนี้ที่เอามาโชว์นะครับผมก็มีเหรียญจริงนะแต่นี้ของผมไม่สวยเท่านี้ไงก็เลยขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยนะครับเพื่อที่จะได้มาเปรียบเทียบมาดูนะครับอันนี้ของเขาสวยกว่าของผม <laughs> ก็ขออนุญาตเจ้าของพระตัวจริงด้วยนะครับเพื่อที่จะเอามาเผยแพร่บารมีเนาะแล้วก็เผยแพร่ บารมีของพระธาตุพนมของเรานะครับผมก็อยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับก็จะหาพระเครื่องรุ่นนี้มานานนะอันนี้นะครับนี่นะครับพระราชพิธีนะครับ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเพราะว่าพระธาตุพนมนั้นถือว่าเป็นพระธาตุที่บรรจุนะครับพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้านะครับก็คือส่วนอกเนาะส่วนอกนะครับของพระพุทธเจ้านะเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวมาชมกันเลยเนี่ยเหรียญนี้เป็นเหรียญของคนอื่นนะครับอันนี้เป็นเหรียญของคนอื่นนะย้ำนะในภาพตรงนี้นะครับนี่ครับผมก็ไปหาข้อมูลมาหลายๆเนื้อหลายๆเหรียญนะรุ่นนี้นะครับนะเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนว่ารุ่นนี้ดียังไงนะครับนี่ใบรายการก็ยังมีพี่รุ่นนี้2520นะโอ้โหนะ เป็นรุ่นที่ถือว่าผมชอบเลยใบรายการอาจจะมัวนิดนึงนะพี่นะผมขอให้ดูนะเผื่อพี่ๆที่อยู่ภาคอื่นนะ อาจจะไม่ชัดนะพี่นะ นี่ครับมันชัดได้เท่านี้นะพี่นะใบรายการของเหรียญรุ่นนี้นะพี่นะ จุดสำคัญผมอยากให้ดูนี่เลยนะครับนี่เลยนะครับนี่คือใบรายการนะ นี่ครับเหรียญนะครับ15 มีนาคม 2520 นะพี่นะเหรียญรุ่นนี้ปลุกเสก4 วาระครับ ปลุกเสกอยู่4 วาระโอ้โหท่านดูนี่แหละทำไมผมถึงหาเหรียญรุ่นนี้วาระที่1ครับ นี่วาระที่1นะครับมีพระอาจารย์จวนพระอาจารย์วันนะครับ อันนี้ผมอ่านไม่ค่อยออกตัวหนังสือมันมัวนิดนึงนะพี่นะเพราะว่าภาพมันแตกนะครับ นะอันนี้นะครับ ขออภัยด้วยนะครับนี่นะครับวาระที่1นะครับหลักๆนี่คือ พระอาจารย์จวนกับพระอาจารย์วันนะครับพระอาจารย์จวนกับพระอาจารย์วันนี้ศิษย์สายตรงหลวงปู่มั่นเลยนะครับ นี่ครับภาพพระอาจารย์จวนนะครับ ภูทอกเนาะภูทอกนี่บึงกาฬหนองคายนี่นะครับใครมาเที่ยวนี่นะ โซนนี้นะครับนี่คือศิษย์สายตรงหลวงปู่มั่นเลยนะครับที่มาปลุกเสก อันนี้เป็นภาพอาจารย์วันนะครับพระอาจารย์วันนะครับอยู่ที่ วัดถ้ำภูผาเหล็กนะครับส่องดาวนะส่องดาวสกลนครนะครับนี่ก็สายตรงหลวงปู่มั่นไป search ดูได้เลยนะครับนี่คือ2เกจินะครับที่ร่วมปลุกเสก ก็ อีกหนึ่งท่านนี่ผมไม่แน่ใจนะตัวหนังสือ มันค่อนข้างมัวนะครับวาระที่2นะวาระที่2หลวงปู่ขาวอนาลโยวัดถ้ำกองเพลโอ้โหอันนี้ก็ สายตรงหลวงปู่มั่นเลยนะครับลูกศิษย์สายตรงเลยนะครับหลวงปู่ขาวนะครับนี่ครับ ภาพของหลวงปู่ขาวนะครับนี่นะครับในหลวงรัชกาลที่9นะครับเข้ากราบหลวงปู่ขาวนะครับอยู่ที่หนองบัวลำพูเนาะปัจจุบันแต่ก่อนจะเป็นอุดรธานีนะครับแต่ก่อนนะสมัยที่ยังไม่แยกจังหวัดนะครับหลวงปู่ขาวนะครับโอ้โหนะดูเกจิที่ร่วมปลุกเสกรุ่นนี้นี่แหละคือเหตุผลนะวาระที่3นี่เป็นหลวงปู่กินรีนะครับหลวงปู่กินรีก็เป็นพระชื่อดังของนครพนมนะครับแล้วก็มีวาระที่4นี่ก็คือ มีหลายเกจิเลย12ท่านนะครับที่ร่วมปลุกเสกนี่ก็จะมีหลักๆที่ผมรู้จักก็มีหลวงปู่คำพันธ์นะ หลวงปู่สนหลวงปู่แพงตานะครับอันนี้ก็ นี่ครับอันนี้หลวงปู่กินรีนะหลวงปู่กินรีนี่ก็นี่เลยนะครับ หลวงปู่กินรีอันนี้หลวงปู่คำพันธ์นะครับที่ร่วมปลุกเสกด้วยนะครับอันนี้ก็สายตรงเลยนะครับนะศิษย์สายตรง นะครับนะทุกๆปีนี่ก็จะมี ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะใครที่เคยมารบแถวนาเกนะครับแต่ก่อนนะคอมมิวนิสต์นะ ก็จะเป็นทหารนี่ส่วนมากจะเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่คำพันธ์เลยนะครับนี่หลวงปู่สนนะครับหลวงปู่สนนี่ก็โอ้โหนะอายุ100 กว่าปีนะครับแต่ตอนนี้ท่านหลวงพ่อได้ละสังขารแล้วนะครับตรงนี้นะครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงหาเหรียญรุ่นนี้เหลือเกินนะครับ ทำไมผมถึงหาเหรียญรุ่นนี้เหลือเกินวันนี้เป็นภาพเหรียญของคนอื่นเนาะก็เลยไปหามาก็เลยมาอยากให้ชมเนาะ วันนี้ก็ มาดูเหรียญของผมนะครับว่าของผมอาจจะไม่สวยมากนะ ไม่สวยมากมาดูอีกนิดนึงนะหลงข้อมูลลืมข้อมูลนะ การสร้างเนาะการสร้างข้างล่างนี่ค่าเช่าบูชา เนื้อเงินพี่เนื้อเงิน รูปไข่รูปห้าเหลี่ยมนะมันจะมีอยู่รูปไข่กับรูปห้าเหลี่ยมอีกนะครับ เนื้อเงินนี่เหรียญละ100 บาทพี่โอ้โหหมดแล้ว <laughs> หมดแล้วเขาบอกในยุคนั้นนะปี2520เหรียญลงยารูปห้าเหลี่ยม50 บาทเหรียญทองแดงรูปไข่รูปห้าเหลี่ยม10 บาทโอ้โหพี่คิดดูราคาเช่าปี2520นะครับเนี่ยเนื้อเงิน100 บาทนะพี่โอ้โหคิดดู นะครับนี่คือใบรายการของแท้นะแต่ว่าผมได้แค่ไฟล์ภาพมานะ ก็ขอบคุณเจ้าของไฟล์ภาพด้วยนะครับกว่าจะหาข้อมูลได้นะโอ้โหนะ เหรียญละ100 บาทนะในยุคนั้นยุคนี้โอ้โหไม่ต้องพูดถึงราคาพี่ นะครับ <laughs> ถ้าเนื้อเงินเนี่ยนะวันนี้ก็เป็นเนื้อเงินนะที่เอามาให้ชมโอ้โหยาวเลยนะวันนี้แต่ของผมไม่ค่อยสวยนี่แหละผมก็เลยขอยืมภาพของคนอื่นประกอบหน่อย นะครับยืมภาพของคนอื่นประกอบนะของผมก็เป็นเนื้อเงินนะ แต่ของผมจะไม่สวยมากจะออกคล้ำแล้วนะน่าจะโดนพวกอากาศโดนอะไรแบบนี้นะครับ โดนพวกอากาศโดนอะไรแบบนี้นะครับนี่ครับแต่ก็ยังเห็นคราบของการเป็นเนื้อเงินนะเพราะว่ารุ่นนี้มีแค่สร้างแค่เนื้อเงินกับเนื้อทองแดงนะครับ นะเนื้อเงินกับเนื้อทองแดงนี่นะครับเนื้อเงินนะถ้าเนื้อเงินเราก็หนึ่งจับได้ก็คือน้ำหนักนะครับน้ำหนักของเหรียญก็จะหนักกว่าเหรียญทองแดงอยู่แล้วนะครับนี่ครับจะมีเห็นคราบของเนื้อเงินบ้างนะครับเพราะว่ามันน่าจะโดนอากาศโดนอะไรหลายอย่างนะครับนี่ครับ เป็นผิวของเนื้อเงินแต่ว่าสภาพนี่อาจจะผิวคล้ำบ้างนะครับ รุ่นนี้ก็ดูคร่าวๆนะดูคร่าวๆดูลักษณะ หูเหรียญเนาะหูเหรียญนะครับ นี่นะครับหูเหรียญเราจะสังเกตเห็นเนื้อเกินตรงนี้ใช่ไหมครับเนื้อเกินตรงนี้เนาะเท่าที่ผมสังเกตดูเห็นไหมครับ ของผมต้องซูมเข้าไปนิดนึงนี่จะมีเนื้อเกินนะครับตรงหูเหรียญเห็นไหมครับ จะเหมือนกันเลยตรงนี้นะครับแต่บางเหรียญอาจจะมีหลุดบ้างเนาะผมเพราะมันเป็นคราบที่เกิดจากการปั๊มนะผมว่านี่ครับคราบที่เกิดจากหูเหรียญสังเกตนะครับจุดสังเกตแต่ละจุดเนาะตัวพื้นเหรียญพี่จะสังเกตเห็นเป็นจุดเป็นเม็ดนะครับ น่าจะเกิดจากแผ่นปั๊มเนาะผมว่านี่ครับ มันจะมีจุดจุดจุดโอ้โหเหรียญรุ่นนี้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เลยนะ เหรียญรุ่นนี้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับนี่ครับในภาพ ก็มีเหมือนกันนะครับเป็นจุดนะครับนี่ครับหลายๆ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับอันนี้ทองแดงนะครับทองแดงนะที่ผมหาข้อมูลก็ขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยนะครับ ขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยผมก็ นี่ครับอันนี้พิมพ์ห้าเหลี่ยมหรือว่าพิมพ์หัวลูกศรนั่นเองนะครับเขาเรียกว่าพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะครับขอบคุณ ภาพจากพี่ๆหลายๆท่านนะครับจากกลุ่มพระธาตุพนมนะครับนี่ครับตัวพื้นเหรียญนะครับจะ เป็นจุดนะพื้นเหรียญคลิปนี้อาจจะยาวขึ้นนิดนึงนะครับสัก10กว่านาทีนะครับนี่ครับพื้นเหรียญเนาะ ตรงนี้นะครับ เราดูตรงข้างๆนะจะมีเนื้อเกินนะครับถ้าเราสังเกตปุ๊บนี่ จะมีเนื้อเกินตรงนี้โอ้โหชัดเลยนะเนื้อเกินตรงฐานพระธาตุนะครับข้างล่างเนี่ย ฐานพระธาตุเนี่ยนะและหลายคนอาจจะดูหลายจุดนะแต่ว่าผมจะดูตรงหูห่วงนะครับข้างบนแล้วก็ตรงนี้นะครับแล้วก็พื้นเหรียญนะที่เป็นจุดตรงนี้รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์นะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับเป็นเอกลักษณ์เลยเนื้อเงินนะครับตัวนี้แต่สีนี้อาจจะไปเยอะหน่อยนี่ครับเห็นไหมครับถ้าเราส่องดูจะเห็น ขาวๆบ้าง <laughs> แต่ว่าน่าจะโดนอากาศโดนลมต่างๆนะครับ โอ้โหนะด้านหลังนี่ยังพอเห็นภาพเป็นเนื้อเงินอยู่นะครับนี่ครับด้านหลังนะ สภาพ นะครับตัวพื้นเหรียญนี่จะเป็นลักษณะการแผ่กระจายออกเนาะ ถ้าเราเห็นพื้นเหรียญนี่นะครับจะมีเส้นแผ่ออกนะครับเดี๋ยวดูเหรียญจริงนะครับ มุมกล้องเนี่ยได้ไหมเนาะ ตรงในมุมนี้ครับมันจะมี เส้นที่แผ่ออกนะครับถ้าเราส่องเนาะ นี่ครับจะเห็นไหมครับนี่ครับจะมีเส้นที่แผ่ออกนะครับ นี่กระจายออกนะครับตัวพื้นเหรียญนะ นี่คือหูห่วงต่างๆเนาะด้านหลัง นะครับก็จะมีเหมือนเนื้อเกินที่เป็นขีดด้วยนะครับตรงด้านบนตรงนี้นะครับจะต้องมีทุกเหรียญนะเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับนี่ครับตรงด้านบนตรงนี้นี่เป็นเนื้อที่เป็นลักษณะคล้ายๆเส้นเนาะที่เกิดจากการปั๊มนะครับ นี่นะครับจะเป็นแถวตรงๆนี่ครับชัดเจนเลยนี่ครับแถว มาแบบนี้นะครับนี่ครับ ถ้าเราดูนี่ครับจะมีนะครับจะมีรอยตรงนี้นะครับตัดลงมานะครับตรงนี้วิธีการดูเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับโอ้โหนะสีสวยนะเหรียญรุ่นนี้ปี2520ขอบตัดต่างๆนะครับ นี่เลยนะครับ ก็เนื้อเงินนี่หายากนะราคาก็ หลายพันเลยนะครับ <laughs> รุ่นนี้หลากหลายพันเลยเป็นเหรียญที่ผม หามาพอสมควรนะครับกว่าจะได้มานะเนื้อเงินด้วยนะครับ ท่านใดฟิตๆก็ทักทายได้นะครับสายพระธาตุพนมก็ มีประสบการณ์แน่นอนนะครับ ดูแค่เกจิที่ปลุกเสกก็โอ้โหเยอะแล้วพี่ นะครับเกจินี่มีแต่สายศิษย์หลวงปู่มั่นทั้งนั้นเลยนะครับศิษย์สายตรงด้วยนะพระอาจารย์จวนนะครับอาจารย์วันนะครับโอ้โหนะครับ แค่2ท่านนี้ก็สุดๆแล้วนะครับศิษย์สายตรงหลวงปู่มั่นนะครับหลวงปู่ขาวอนาลโยแบบนี้นะครับโอ้โหนี่ครับ เนื้อเงินนะพี่นะ นี่เลยนะครับอาจจะสวยไม่มากเนาะเหรียญของผมอาจจะสวยไม่ค่อยมากนะเพราะว่ามันติดคราบติดนั่นแล้วนะครับตัวพื้นเหรียญจะมีเส้นแผ่กระจายออกนะดูง่ายนะครับแท้ดูง่ายแต่ว่าร่องรอยของขีดของตำหนิต่างๆก็ยังเห็นชัดเจนนี่ครับตรงนี้นะครับ ด้านบนเนาะด้านบนก็เนื้อเกินตรงหูห่วงวันนี้ก็ยังชัดนะครับ หรือว่าเนื้อเกินตรงนี้ก็ยังชัดนี่ครับ ตัวองค์พระธาตุต่างๆก็ยังคมชัดอยู่นะครับก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับตรงนี้นะครับก็เอามาฝากพี่ๆอาจจะช่วงนี้อาจจะมี FC จากหลายๆจังหวัดเนาะ เผื่อใคร เล่นพระเก่านะครับผมก็มีทั้งพระเก่าพระใหม่นะครับมีทั้งพระเก่าพระใหม่นะครับก็ นี่ครับหรือ อันนี้เป็นปี18นะพระธาตุพนมปี18นะผมก็ทำคลิปแล้วเนาะอันนี้เป็นองค์ประจำกายนะเป็นองค์ประจำกายของน้องเองนะครับอันนี้พระธาตุพนมปี18นะประสบการณ์นี้โอ้โหนะ ไม่ต้องห่วงนะครับมีเข็มนะนี่พระธาตุพนมปี18จะดูเข็มแต่ว่าของเก๊ก็มีเข็มนะ <laughs> แต่ว่าอันนี้เอาไว้ดูคร่าวๆเนาะมีเข็มตรงนี้นี่ครับข้างล่างนะแต่ก็ดูได้หลายจุดประกอบเนาะพี่เนาะ แล้วก็จะมีบล็อกแตกบล็อกอะไรอีกนะครับมี เหรียญ บรมสารีริกธาตุปี22เนาะอันนี้แกะให้ดูเลยอันนี้เป็นเหรียญเก็บของผมนะ เหรียญสึนามินะผมเขียนไว้นะครับสึนามิก็คือมีประสบการณ์เกี่ยวกับเหตุการณ์สึนามินะครับคนที่ห้อยพระรุ่นนี้โหนี่ <laughs> น้องเก็บไว้นานมากวงนี้คือมันยังสวยนะผมก็เลยเก็บไว้โอ้โหนะ เหรียญสึนามินะอันนี้เป็นบล็อก เขาเรียกบล็อก วงเดือนนะนี่สึนามิบล็อกวงเดือนนะครับอันนี้ก็เอามาแบ่งปันชมนะครับอันนี้ นี่นะครับเขาเรียกว่าเหรียญ สึนามินะครับนี่นะครับจะมีวงเดือนตรงนี้นะครับ ดูง่ายนะครับอันนี้ก็เก็บไว้นานเลยนะอันนี้เอามาแกะโชว์ให้ดูเฉยๆนะครับอันนี้มันเหรียญลงยาปี22นะ แต่ว่าเหรียญที่เป็นพระเอกของวันนี้ก็คือปี20นะ จะมีปี18นะครับปี18ปี20ปี22แบบนี้นะครับที่น่าเก็บของ สายพระธาตุพนมเนาะเพราะนั้นใครที่อยู่จังหวัดอื่นเนาะพี่เนาะใครเก็บสายพระเก่านะครับก็ติดต่อสอบถามได้นะครับดูแค่เกจิที่ปลุกเสกก็ ผมว่าสุดๆแล้วนะ <laughs> นะครับสุดๆแล้วนะครับวันนี้ก็ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปวันนี้นะครับหรือท่านใดต้องการเช่าหาบูชาก็ทักทายน้องมาได้นะครับนี่ครับ เหรียญเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินนะครับพระธาตุพนมปี2520นะครับท่านใดสนใจก็พร้อมแบ่งปันนะครับพร้อมแบ่งปันก็ราคาก็ฟิตพอสมควรนะครับหลากหลายพันอยู่นะครับ <laughs> ประมาณนี้เนาะเผื่อใครสนใจนะครับก็ทักทายมาหาน้องได้น้องมีเบอร์โทรมีไลน์นะครับใครอยากได้ภาพเพิ่มเติมหรือว่า โทรมาก็ได้นะครับคุยกันได้นะครับตัวนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะครับร่ำรวยร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปของน้องในวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ